สวัสดีครับสำหรับวันนี้อยู่กับผมอุ้ยลาวหล่ออินเตอร์ อันดับแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ช่อง YouTube นะครับอุ้ยลาวหล่ออินเตอร์ และทีมงานคุณภาพนะครับ ซึ่งคือ To Miss You และเติ้ล The Channel นะครับ ฝากไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะแปะลิงก์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมาทำอะไรครับ วันนี้จะมานำเสนอเต่ายักษ์อันดับ 3 ของโลกก็คือเต่าซูคาต้านะครับ ทำไมต้องเป็นเต่าซูคาต้า เกิดความชอบส่วนตัว เห็นไหม เขาจะเดิน <laughs> เขาจะเป็นเต่าที่ active นะครับ เขาจะเดินบ่อยอย่างเงี้ย จะเป็นเต่าที่แบบชอบเดิน เขาจะอยู่กลางทะเลทราย เขาจะเดินไปเรื่อยกินไปเรื่อยนะครับ ทำไมถึงต้องมาเลี้ยงเต่ายักษ์ซูคาต้า ก็คือบอกเลยว่าเกิดความชอบไปเดินที่ตลาดวันนั้นเจอนะครับ ซึ่งมองกระดองของเขาตอนเล็ก กระดองเขามันจะเป็นเหมือนรูปพระสมเด็จตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ กรอบสี่เหลี่ยมเหมือนรูปกรอบพระสมเด็จเลยนะครับ สวยมากนะครับ ตอนนี้ก็คือเริ่มสวยเริ่มเห็นเป็นกรอบพระสวยเด่นชัดขึ้น ทีนี้มีนักเรียนถามว่าทำไมมันโตไม่เท่ากันในเมื่อออกมาคอกเดียวกัน เหมือนคนเราละครับ เห็นไหมครับ คนเราที่เกิดมาพ่อแม่เดียวกันท้องเดียวกันอย่างเงี้ย บางคนอ้วน บางคนผอม สัตว์ก็เหมือนกัน มันก็จะมีอ้วนมีผอมปกติธรรมดานะครับ นี่แหละ ก็เลี้ยงมาจนถึงทุกวันนี้นะเอ้ยมิได้ประมาณ 5 เดือนเข้าเดือนที่ 5 แล้วนะครับ เพราะก็เกิดประมาณวันที่ 4 พฤษภาที่จำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้เห็นไหมครับ เขาจะเดินเขาจะขยันเดินนะครับ จะขยันเดิน ถ้าเราเลี้ยงเราก็หมั่นตากแดดแค่นั้นนะครับเราจะป้องกันโรคของเขานะครับโรคของเขาก็คือจะเป็นพวกหวัดแล้วก็เป็นพวกยูริกนะครับ เดี๋ยวส่วนตอนอาบน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ให้ดูลักษณะการเดินการอะไรของเขาต่างๆเนี่ยว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเขาจะเดินอย่างเดียวเลยครับ ไม่อยู่นิ่งนะครับ ไม่อยู่นิ่ง เลี้ยงง่ายไหมถามว่าเลี้ยงง่ายไหมตอบว่าเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงง่ายยังไง เพราะว่าผมให้กินอาหารเม็ด บางครั้งเอาไปปล่อยน้ำสนามหญ้าที่โรงเรียน มันก็จะเดินกินให้เรา เราไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันเลยนะครับ แล้วน้ำล่ะ น้ำผมว่าเขาจะกินตอนที่เราแช่ตอนอาบน้ำผมว่าจะเห็นเขาก้มหน้ากินน้ำเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูว่าเขากินน้ำเขากินแบบไหนนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ ผมจะผสมน้ำกับอาหารเม็ดแช่น้ำให้มันฉ่ำๆนิดนึง มันก็จะเป็นการดื่มน้ำไปในตัวนะครับ เดี๋ยววิธีการเลี้ยงต่างๆเดี๋ยวผมขอศึกษาอีกครั้งหนึ่งเพราะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเลี้ยงเต่ายักษ์ซูคาต้านะครับ ทีนี้เป็นยังไงถามว่าเรื่องราคาใช่ไหมครับ ราคาถ้าตัวเล็กๆก็จะอยู่ที่ ฟาร์มนะครับ ว่าฟาร์มไหนจะราคาเท่าไหร่ จะเริ่มขึ้นประมาณ 1,100 1,200 1,400 1,600 1,800 ถึง 2,000 นะครับสำหรับพวกประมาณเต่าเดือน 2 เดือนพวกนี้นะครับ แล้วแต่ฟาร์มนะครับ แต่สำหรับคู่นี้มาผมได้ตัวละ 1,200 นะครับสองตัวก็ 2,400 วันนั้นจ่ายตังมานะครับ ก็เลี้ยงไม่ได้ 5 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโตโตไม่เท่ากันเลยเห็นไหมครับเจ้าเงินนี้โตมาก เพราะว่ากินเยอะกินเก่ง ส่วนเจ้าทองนี้ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ก็เลยตัวเท่านี้ เกี่ยวกับอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ หรือว่า เหมือนที่ผมเคยพูดไปต้นคลิปว่าเหมือนคนมีอ้วนมีผอม มีสั้นมีเล็กมียาวอะไรแบบนี้นะครับ เต่าก็น่าจะเหมือนกันเนาะตรงนี้นี่แหละลักษณะการเดินครับเป็นอย่างนี้เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายไม่รบกวนคนข้างบ้านด้วยนะครับ ไม่มีการรบกวนเขาเนี่ยอันนี้เป็นบ้านของเขานะครับ เป็นรังที่ผมเอาให้นอน พอถึงกลับบ้านผมก็จะปล่อยให้เขาเดินเล่นอยู่หน้าบ้านพอเสร็จแล้วก็เอาเข้าบ้าน อันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงแบบ indoor นะครับ คือเลี้ยงในบ้านนะครับ ถ้าจะปล่อยนอกบ้านนิดนึงก็จะมีแค่สนามหญ้านิดๆหน่อยๆหน้าบ้านแค่นั้นนี่ครับจะเป็นอย่างเงี้ยถือว่าซนซนอยู่นะครับ เดินเดินไม่หยุดนะครับ เดินไม่หยุด แต่ถ้าเวลาเขาได้นอนแล้วนะครับ เขาก็จะนอนนอนอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้า ผมจะมารีวิวการอาบน้ำให้ดู แต่อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอุ้ยลาวหล่ออินเตอร์ แล้วก็ทีมงานนะครับ To Meet You และเติ้ล The Channel นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเขียนแบบไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ